สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่าน FC แฟนคลับ ช่อง YouTube ช่องวัน หนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นแค่นายหนังตะลุงค่ะท่านผู้ชม แต่เธอยังมีความสามารถที่จะทำงานด้านศิลปะ ด้านศิลปิน แต่มาดูผลงานของเธอชิ้นนี้กัน เขากำลังพยายามทำอะไรในวันนี้ หลังจากไปซื้อไม้ที่โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในรัฐตรังกานู ประเทศมาเลเซีย ซึ่งไม้ตะเคียนทองที่ประเทศมาเลเซียเขาขายกันเป็นตันเลยทีเดียว ตันละ 70,000 กว่าบาทไทย ท่านผู้ชม มารับชมกันได้ เขาพยายามที่จะนำรถเครนมาตั้งต้นซุงให้สูงขึ้นเพื่ออะไร ต้นซุงต้นนี้สูง 2.80 เซนติเมตร มาลุ้นกันค่ะ ต้นซุงต้นนี้เตรียมพร้อมที่จะให้ยืนตั้งแนวตั้งเพื่อที่จะออกแบบ วางแผนในการแกะพระศิวลี พระศิวลีที่แกะด้วยไม้ตะเคียนทอง ซึ่งเป็นองค์แรกของโลก ซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชิญท่านติดตามรับชมได้ทางช่องวัน หนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย แล้วมาลุ้นกันว่า พระศิวลีองค์นี้เสร็จแล้วจะออกมาสวยงามอ่อนช้อยได้ขนาดไหน แล้วจะประดิษฐานอยู่ที่วัดอะไร ที่ประเทศอะไรต่อไป ก็สามารถติดตามชมกันได้ทางช่องวัน หนังหญิงสาววรรณ ศ.พร้อมน้อย